อย่าเพิ่งเล่นลูกหม่ำก่อนอย่าเพิ่งเล่นเอาช้อนตักช้อนตักยังไงช้อนตักหม่ำหม่ำ ช้อนตัก ช้อนตัก เอาแม่บอกให้เอาช้อนตักข้าวกินด้วยกินแต่น้ำนะลูก เอาอีกเหรอ หนูต้องกินหมูก่อน เอาโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวแม่ไปเอาฮะ
บอม